โอ้ยละนอ ละเดือนสิบเอ็ดหัวลมตอง เดือนสิบสองหัวลมอวย คนพอสวยจังอีน้องบ่ของสิได้ เพิ่นผู้งามบ่ของสิได้ เพิ่นผู้งามเอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง น้อง เออจังสั้นละทานผู้ฟังละเมยคำลงเลงสั่งมาพ่อป่านนี้อัดสะดุงลงตำสุริยาคอยคำลับลงบังป่าไม่ใจคอยเป็นห่วงถึง มือใดป่าห้องตึงป่าให้ฝนตกมาเดือนเมษา ตุดสงการเอาพระองค์ทรงลาหางฝนตกห้วยห้ำยาลูกกาพันใบใหม่ปงป่าห้องทรงฝนเล่าหงที่รุ่นเจ้ากำลังไหล เพิ่นว่ากบหยัดนั่นมันห้องสัวเสี้ยวหนองพฤษภาเดือนหกบงงามซุ้มหยาพวกชาวนากะโตกาป่าเขาหน้ามันขึ้นไข่บุญบังไฟ เพิ่นกะเต่าเน่าพร้อมมวนหม เดือนเจ็ดกินข้าวต้มบวชนาคนาโค อุปสมบทน้ำมงดังเสียงคองสิบหัวขาวสาวคนเฒ่าจูงแขนหลานคนให้โบสถ์ลูกขโทษให้พร้อมหอมเฮาทั่วกันเดือนแปดนั้นเรียกว่าสิงหาเข้าพรรษาถือของพุทธองค์ทรงไว้ควรปวารณาให้ถือศีลจนสิ้นขาดทวนไตมาเตี่ยวแจ้งให้ สิขาได้ หมู่ประสงค์เดือนเก้าป่าห้องปงฝนส่งตกลิ้นเข้าประดับดินเนตแตงบุญคุณคำไปฟังธรรมบาลามกวางสังโฆเพิ่นเทศโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่าคือเจ้าสินางนำ เดือนสิบป่าลัน ตำ ลันลันตำฝนลังเทลง ท่วมหน้าดงหน้าน้องเจิงน้องขาวจับเลี้ยวไปใส่พอปานฟ้าเดือนสิบเพ่งน้ำออกแกง น้ ออกแกง คอยคิดหอดเจ้าแห้งบุญก็สากหยาดน้ำคือเจ้าสิหวมขันเดือนสิบเอ็ดวันนั้นวันออกพรรษาวันประบรณาสุดคณะสงฆ์องค์เจ้าบักหงเฮงใส่เมาเทียนไข่ใดไตซองเทศตามหีขีดตามโค้งมีขอตอกดอกไม้เทียนไต่บ่สองแสง นั่นนานห้องนี้คิดแอกแมงแสงแดดซองหัวลมตอมนกแก่นเฟสมันง่อยต่อเจเจมันเสียงแก่เรียบคันแทมีก่อเขาพักไก่แห้งอยู่หิม ห้องเดนอบักทั่วปีพวมเป็นเขาหัวแมงอ่องอีนางน้องยังคิดถึง ได้หินป่าลั่นตึงป่าทรงหัวมันกบสิลงหาหู อีกะปูสิหาหมุนฝนสิหนีไก่ฟ้าป่าสิเบือนลงลี เดือนสิบเอ็ดลมวีวี เดือนสิบสองลมวีวีบุญกฐินพวกพี่น้องเสียงของ สิมมุง ดัง ฟังเสียงแค้นไล่สอยสุดสันเฮียนแก้มยาวใหญ่หัวลมโหนพัดไปไผ่ปิ้งกบใหญ่กินกับต่ำบักทั่วพร้อมหอมเข้าเจ้าไม่มา ลับตาไปสาวนางปันนินนา มื่นตามาบ่พอ พี่เดนอฮอดเดือนเจียงเดือนนี้บะเทือเขาขึ้นเล่าบ่เห็นเจ้าดอกนางคอยตกไปเดือนสามคอยกะยอมบานอยู่ใต้งาไฟไหม้ป่าควรอูดเอาเบตองแหงกะลุนคูจึงเลือดูคิมหันทวนจวนมา ถึงเดือนยีหอดเดือนสามลมวีวีหอดเดือนสามลมวีวีหนาวว่าสีจอยจอย หนาวว่าสีจอยจอยจนเน้นหน่อยว่าสันคนบุญพระเวทก็เริ่มต้นเดือนสี่มีกันหลอนคอนสาโทให้ไป แห่ไปเจ้านำบานใจพ่อบานคิดนำพี่ คนผู้ดีลูปหล่อหล่อ คอยเดือนสี่ว่าบ่พอ คอยเดือนห้าว่าบ่เห็นละกำเอ้ยกำนี้เวน เข็นนำพา พลานางคอยเอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ ยนอ นอ